ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวาน ต้อง I have ซี พี ยู คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้านเมฆลาช็อปได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukgaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่ง แพ็ค และก็ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับการหวีสายน้ำแข็งนะครับ ก็จะเป็นสาย Artifacts เป็นสี Blizzard Slayer นะครับว่าแต่ละชิ้นของอาวุธเนี่ยมันมี damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่จากที่ทำ Golden Ratio ได้แล้วนะครับ โดยมูลค่ามันไม่ได้สูงมากนะครับ มันแค่ ยี่สิบ กลางๆเท่านั้นนะครับ ก็ทำตามได้ในระดับหนึ่งก็แล้วกันครับ อาวุธก็จะมีไว้ให้ทุกชิ้นเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตัว damage ของ ulti ก่อนนะครับ อย่างแรกก็ต้องชี้แจงเรื่องของ stack ของ Polar ก่อนเนาะ Polar เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีอยู่สาม stack กับสอง stack ครับผม เดี๋ยวคุณดูคลิปประกอบไปด้วยนะครับ ถ้าสอง stack เนี่ยคือทำแบบในคลิปเลยฮะ คือคุณกดตีธรรมดาหนึ่งทีกด E กด Q นะครับผม เหตุผลที่ตีธรรมดาก่อนเพราะว่าคุณจะได้รับพลังงานของตัวเองตอนกด E นะครับ ถ้าเกิดกด E ก่อนแล้วตีธรรมดาอาจจะช้าไปแล้วไม่ได้พลังงานนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเวอร์ชันสาม stack ครับสาม stack คือคุณกดตีธรรมดากดคลิกซ้ายค้างแล้วปล่อยหน่อยนึง หรือว่าถ้าคุณใช้เป็นแพลตฟอร์มเหมือนว่ากดเล็งยิงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กด E แล้วก็กด ulti นะครับผมเพิ่มขั้นตอนการเล็งยิงขึ้นมานั่นเองครับ กรณีนี้เนี่ยคุณก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง stack แล้วก็ damage คุณจะเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก Viridescent นะครับ อย่างที่คุณเห็นในภาพตอนนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ Viridescent Venerer นะครับผม แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือ Polar และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ Polar ที่มีสาม stack นะครับ เอาแบบว่าให้แซมตีปกติกับชาร์จโจมตีไปแล้วกันครับ คุณสะดวกแค่ไหนก็แค่นั้น damage เพิ่มก็เพิ่มประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าเราไล่เรียงกันจริงๆเนี่ยคุณต้องเข้าใจนะครับ Black Cliff มันแรงเพราะมันได้ เอ ที เค percentage ถูกไหมครับ แต่คุณต้องเข้าใจนะ คุณต้องฆ่ามอนตาย สาม ตัวนะ ตัวละหนึ่ง stack นะครับ แล้วก็ต้องเป็น อาร์ ห้า สาม stack มันถึงจะแรงกว่า Polar ขึ้นมาได้ สี่ percentage นะครับผม ทีนี้ถ้าเป็น Namos จะแค่ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็น Skyward Harp จะได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด percentage นะครับผม ตัวธนูม่วงจะได้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์หลักๆก็จะประมาณนี้ ส่วนธรรมโยมิก็จะเบาเป็นเรื่องปกติของตัวธนูนะครับ ต่อไปจะเป็นสำหรับการชาร์จโจมตีนะครับผมจะเอาขึ้นให้ดูแค่เฉพาะตัวที่เป็น Frost Flake Arrow Damage อย่างเดียวหมายความว่าตัว Damage Frost Flake คือฮิตที่ยิงชน monster แล้วก็ระเบิดเปรี้ยออกมานะครับ เราจะนับแค่ฮิตนั้นนั่นเองนะครับผม ทีนี้เราก็จะเห็นว่าคราวนี้แหละ Air Moss เนี่ยฉีกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ Polar ก็จะยังคงแรงกว่า Skyward Harp อยู่นะครับผม แล้วก็ตัว ธนูอย่าง Thundering Pulse ก็จะดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้คุณจะเห็นว่าการชาร์จตีของตัว Thundering Pulse เนี่ยทำไมมันถึงดูดีขึ้นมาถ้าเทียบกับการกด ulti เนาะเราต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนครับ Balance Artifacts ที่ทำมาเนี่ยมันมีเรื่อง Critical Rate แฝง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่โผล่มาจากการชาร์จตีครับ แล้วก็ตัวอาวุธชิ้นนี้เนี่ยด้วยความที่มันมี Critical Damage มี Attack Percent ติดมา แล้วก็ด้วยความที่ Balance เนี่ยมันสามารถนำไปเล่นกับที่เชิญเฮอได้ด้วยเนาะมันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วค่า Stat ที่ออกมามันทำให้ Thundering Pulse เนี่ยมันสามารถชาร์จตีได้ดีขึ้น คือถ้าคุณทำตาม Golden Ratio ที่อยู่ในหน้า Golden Ratio ของอาวุธนะครับก็ Thundering Pulse มันจะดูดีขึ้นมาในเรื่องของการชาร์จจริงเพราะว่ามันมีการเผื่อไปด้วยเนาะมันเป็นเอาง่ายๆคือมันกลางๆนะครับมันไม่ได้เจาะไปในทางใดทางหนึ่งว่าต้องใช้กับเชินเฮอเท่านั้น หรือว่าต้องใช้กับดิโอนาเพื่อ gen พลังงานเท่านั้น หรือต้องใช้เบนเน็ตเท่านั้นเข้าใจใช่ไหมครับนะคุณก็จะเห็นว่ามันอยู่สูงขึ้นมากว่าสาม stack นะครับทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณย้อนไปดูที่ตัว ulti เนี่ย diff มันจะไม่ได้เป็นขนาดนี้ก็เข้าใจไว้ด้วยมันมาจากค่า Critical Rate แฝงนั่นเองนะครับมาดูที่ตรงของธนู Black Cliff ครับ Black Cliff ก็จะเห็นว่า Damage มันก็ยังคงสูงกว่าตัว Polar และ Skyward Harp อยู่ดี ถ้ามีขัด ห้า และ stack เต็มนะครับ ถ้ามีแค่ อาร์ หนึ่ง แล้ว stack เต็มก็จะเห็นว่า Damage มันก็จะใกล้เคียงกันมากๆกับตัว Skyward Harp อาร์ หนึ่ง นะครับ แต่คุณต้องเข้าใจนะ condition นี้คือมอนกลุ่มมีมอนให้ตาย สาม ตัวอะไรแบบนี้นะครับผม ส่วน Prototype ย้ำไว้ก่อนนะครับ คุณเห็นว่ามันแรงใช่ฮะ แต่ถ้ามอนไม่มีจุดอ่อนให้ยิง หรือมีจุดอ่อนแต่ยิงมันไม่ได้ จะด้วยเหตุผลเช่น มีการบล็อกจุดอ่อน มอน bug หรือว่ามันไม่มีจุดอ่อนให้ยิง คุณก็จะไม่ได้เลยนะครับ ส่วนฮามายุมิเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตอนที่คุณมีพลังงานเต็มกับไม่มีพลังงานเต็มนะครับผม คุณต้องเข้าใจแบบนี้ ฮามายุมิเนี่ยตอนที่กด ulti มันไม่มีผลเรื่องพลังงานเต็มไม่เต็มเลยเพราะมันไม่มีทางเต็มเพราะคุณกดถูกไหมเออฉะนั้นหลักๆคุณก็ดูแล้วกันคุณมีชิ้นไหนก็เลือกเอาตามชิ้นที่คุณเห็นสมควรได้เลยนะครับ ย้ำเตือนนิดนึงนะครับ ถ้าคุณใช้ Black Cliff ถ้าไม่มี stack เนี่ยสุดท้ายคุณจะเห็นว่าการชาร์จยิงมันจะสู้กับ Viridescent ไม่ได้นะครับเห็นใช่ไหมครับนะถ้าไม่มี stack เลยนะนะครับผมหลักๆมันก็จะประมาณนี้คุณก็ไปลองจัดการดูแล้วกันว่าคุณจะใส่อันไหนยังไงแล้วมันเหมาะสมกว่าแล้วใช้ยังไงได้บ้างนะครับทีนี้ Amos คุณก็จะเห็นว่ามันมีสาม stack กับห้า stack นะครับอธิบายเรื่อง stack ก่อนแล้วกันครับห้า stack คือคุณยิงในระยะไกลเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมส่วนหนึ่ง stack คือคุณยิงอัดหน้า monster นะครับการยิงอัดหน้า monster เนี่ยมันจะมี stack ที่หนึ่งคือ stack ตอนที่เข้าไปชนถูกไหมครับแล้วก็อีกสอง stack เนี่ยจะเป็นช่วงของ delay ของ Amos ที่ระเบิด รวมแล้วมันเป็นสาม stack นะครับผมหลักๆมันก็เลยทำให้มันเป็นมาตรฐานที่สาม stack แน่นอนนะครับถ้าคุณยิงไกลก็จะเป็นห้า stack damage ก็จะหมู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเล่น Frozen คุณก็ยิงไกลได้เลยครับแต่ถ้าเล่น Reverse Melt ยิงไกลไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็น Golden Ratio นะครับว่าโอเคคุณใส่อาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยทำ Golden Ratio ประมาณไหนโดยตรงนี้จะยังไม่ได้รวมตัวผลของอาวุธนะฮะฉะนั้นก็เข้าใจโดยเท่าเทียมกันนะครับทีนี้สิ่งที่คุณต้องรู้หนึ่งอย่างก็คือคุณต้องเข้าใจแบบนี้นะคุณไม่จำเป็นต้องใส่ เอ ที เค ตรงตามที่ให้ใส่ใส่ถ้วยน้ำแข็งในอันนี้บังคับ หัวก็ไม่จำเป็นต้องเป็น crit damage ถ้าคุณใส่ crit rate แล้วมัน balance ได้นะคุณก็ใส่เอาเป็นว่าซีเรียสจริงๆแค่ช่องโบนัสความเสียหายให้ใส่เป็นน้ำแข็งแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยจะใส่นาฬิกา เอ ที เค จะใส่นาฬิกา อี อาร์ ให้มีพลังงานใช้ อยากใส่อะไรใส่เลยแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มีใช้แน่ๆนะครับ เอากันแบบนี้นะ คุณจะได้ทำของได้ง่ายๆนะครับผม มาสรุปกันสรุปแล้วถ้าเล่นสายสีน้ำแข็งใส่อาวุธเป็นอะไรดี อันดับหนึ่งก็จะเป็นตัวโพล่านะครับผมอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนอันดับสองก็จะเป็น Skyward Harp ครับ ทีนี้มันจะมีอันดับพิเศษ ซึ่งอันนั้นก็คือ Amos Bow ครับ ถ้าคุณใส่ Amos Bow คุณหาจังหวะยิงใส่มอนได้จริงๆ หมายถึงว่าคุณไม่ได้เล่นการหวีสาย อี คิว แบบตี้มอร์แกนาที่แทบไม่มีเวลาชาร์จยิงเท่าไหร่เนี่ย ในกรณีแบบนั้นน่ะ Amos Bow จะแรงที่สุดครับ ถ้าคุณเล่นตี้มอร์แกนาแล้วคุณสามารถเล่นได้แบบสามารถชาร์จยิงได้หลาย ๆ ทีครับคำตอบก็คือ Amos Bow จะแรงที่สุด แล้วก็ทุกอันดับจะถูกไล่ตกต่ำลงมานั่นเองนะครับ หลัก ๆ แล้วมันจะเป็นอยู่ประมาณนี้ มันอยู่ที่ว่าคุณสามารถ maintain ให้ตัวคุณเองได้ชาร์จยิงใส่หน้า monster กี่ทีนั่นเองนะครับ ก็ลองดูว่าคุณทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เพราะว่าสุดท้ายคุณก็จะเห็นว่าธนูม่วงเนี่ย การโจมตีในโหมดชาร์จยิงเนี่ยนะฮะมันก็อยู่เท่าๆกับตัว Skyward Harp นะครับ ซึ่งมันไม่ได้สูงนะครับ เอาธนูม่วงไปให้คนอื่นใช้เถอะนะฮะ เอาอย่างนี้ด้วยกันนะครับ มันใช้ได้แต่ว่ามันไม่ได้ดีเท่า Skyward Harp แล้วก็ถ้าในโหมด ulti เนี่ย ulti ก็จะทำได้มากกว่าที่ Skyward Harp เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นก็ตามนั้น ส่วน Amos คุณก็จะเห็นว่ามันทำ damage ได้สูงจริงๆครับ ถ้าคุณชาร์จยิง เราต้องเข้าใจใน condition ที่ว่าบางคนนะไม่ได้ชาร์จยิง ฉะนั้นปัญหามันก็เลยเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นอาวุธ สี่ ดาว เราจะใช้อะไรดี ผมก็จะตอบแบบแมนๆเลยนะครับว่าผมส่วนตัวนะเชียร์ให้ใช้ Viridescent หรือ Black Cliff ครับ Black Cliff จะแรงกว่า Viridescent ได้ตั้งแต่มี monster ที่เราฆ่าได้ หนึ่ง ตัวขึ้นไปครับ อันนี้คุณไปตัดสินใจเองนะครับผม แล้วก็ Balance Artifacts น่าจะง่ายกว่า เพราะว่าอาวุธเป็น Critical Damage ไม่ใช่ Critical Rate นั่นเองนะครับ ส่วน Prototype ผมมองว่ามันใช้ยาก เพราะว่าถ้ามอนไม่มีจุดอ่อนให้ยิง หรือว่าคุณอยู่ในแพลตฟอร์มที่ไม่สะดวกจะยิงจุดอ่อนมอนหรือแม่ง bug คุณไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากธนูเลย คุณจะมี อาร์ ห้า ก็เท่ากับ อาร์ หนึ่ง ที่ไม่ได้ยิงโดนมอนตรงนี้นะครับ ฉะนั้น damage มันดูดีกว่าตัว Black Cliff ก็จริง แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไป Black Cliff มันสามารถเก็บ stack ได้ในบางกรณีครับ ถ้าฉะนั้นผมก็จะแนะนำว่าไปใช้ Viridescent ซะ ถ้าคุณเป็นคนแบบสายกลางๆ ชิวๆมันใช้งานได้ครับนะ มันใช้งานได้ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณมองว่าคุณอยากใช้ฮามายุมิก็จะ condition เดียวๆกันกับอามอสคือคุณได้ยิง monster บ่อยนะครับ แล้วก็คุณสามารถเก็บ Energy ได้เร็ว ยกตัวอย่างเช่น คุณมีค่ารีพลังงานที่มันเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณมี ulti เต็มบ่อย หรือดิโอนาคุณช่วยเจแล้วคุณสลับตัวคล่องเนี่ย ulti คุณมันจะไม่แรงใช่ครับ แต่สุดท้ายคุณจะสามารถยิงได้แรงครับ เพราะว่าคุณเก็บ ulti ได้เต็มเร็วนั่นเองพอมันเต็มผลมันก็เลยทำให้การชาร์จโจมตีแรงขึ้นเป็น สอง เท่า แล้วถ้าขาด ห้า ขึ้นไปเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แบบ Perfect การันตี ร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฉะนั้นแล้วสรุปง่ายๆคืออาวุธสี่ดาวผมขอแบ่งแบบนี้ครับสายชิล Easy Gamer ไปใช้ Viridescent ครับถ้าเกิดว่าคุณอยากแรงขึ้นมาหน่อยเผื่อว่าคุณได้ฆ่า monster ที่เป็น monster อ่อนๆใน Abyss ห้องนั้นๆมาก่อนอย่างเงี้ยนะ Black Cliff จะตอบโจทย์ครับ Prototype ไม่แนะนำเพราะคุณอาจจะเจอมอนที่คุณยิงหัวมันไม่ได้ก็ได้ครับแล้วก็ถ้าเอาที่ดีที่สุดแต่ว่าคุณต้องแก้ไขเรื่องค่ารีพลังงานกับสลับ rotation ให้ดีคือเอาดิโอน่ามา gen พลังงานแล้วให้ตัวการหวีเป็นคนรับพลังงานแล้วก็มันเต็มเลยแบบนี้นะการที่คุณไปใช้ฮามายุมิขัดห้าจะแรงดูดีและคุ้มค่าที่สุดเพราะอาวุธชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธที่ผมแนะนำให้นำไปเล่น Reverse Melt ที่สุดเช่นเดียวกันครับสรุปนะ อาวุธห้าดาวถ้า Professional ชาร์จยิงได้ผมเชียร์ Amos Bow ครับถ้าไม่งั้นแรงที่สุดอันดับหนึ่งจะเป็น Polar แล้วก็อันดับสองจะเป็น Skyward Harp แล้วก็ตามมาด้วย Tunneling Pulse ครับทีนี้สำหรับอาวุธสี่ดาวคนเล่นชิลไปใส่ Viridescent ครับคนที่คิดว่ามี monster ตัวเล็กๆให้ฆ่าอยู่แล้วหรือวิ่ง world เนี่ย Black Cliff ตอบโจทย์มากๆครับ Prototype ถ้าไม่ยิงหัวมอนหรือไปเจอมอนที่ยิงหัวไม่ได้อาวุธชิ้นนี้ไม่ work ครับ ส่วนฮามายุมิคืออาวุธที่คุณสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องรีพลังงานได้แล้วอาวุธชิ้นนี้ดีที่สุดเพราะว่าคุณสามารถเอาดิโอน่ามากด E สองครั้งแล้วเอาการหวีรับและพลังงานเต็มเลยแล้วคุณจะสามารถชาร์จยิงได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับซึ่งมันใกล้เคียงกับ Amos ที่สาม stack อาร์ หนึ่ง มากๆนะครับและมันแรงกว่าโพล่านะครับฉะนั้นหมายความว่าคนที่มีฮามายุมิ อาร์ ห้า คุณสามารถเล่น Frozen ได้เหมือนกันครับ ulti คุณจะเบากว่าใช่แต่การชาร์จจริงคุณจะแรงกว่าก็อยู่ที่ว่าคุณสามารถทำ damage จากประเภทไหนได้มากกว่ากันใน rotation นั้นของคุณแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีทำเวอร์ชันที่เป็น Reverse Melt ไว้ให้ด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นลงวันพรุ่งนี้นะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูที่วันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเวอร์ชันที่เป็นตี้ Reverse Melt นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปแบบนี้มันทำยากนะครับผมแล้วก็พยายามทำออกมาเพื่อให้ทุกคนสามารถเล่นตัวละครได้ง่ายขึ้นและ Golden Ratio ที่ให้ไปก็ไม่ใช่มูลค่าสูงส่งอะไรมากมายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กลางๆนะครับขอให้ทุกคนเล่นเกมกันอย่างมีความสุขเลือกใช้ของที่มันน่าจะเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของตัวเราและทำให้ตัวละครที่ทุกคนรักเก่งอย่างที่ทุกคนต้องการนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย